ข้าวจำค้อนี่คือเอาทำเพียมาเอาได้มาได้พี่น้องเอ้ยกินแบบธรรมชาติธรรมชาติกินแล้วกับห้องเพลงครับสำเนื้อรับไทยดำไทยแดงสู้พี่สู้น้องฟังไงชีวิตเบาพลวิไลกับจิมแต่ตะทนี่แหละ เอ็นเคยอยู่บ้านนอกคอกหน้าเนี่ยฟังเพลงฟังคับฟังล่ำไปเส้นแล้วอยู่ป่าอยู่ผู้อยู่ดงอยู่ดอยเนี่ยนี้แหละป้าอันนี้พี่น้องเอ้ยตั้งแต่ค่อยเกิดเป็นคนมาท่อน,นี่ม่เคยกินจ้าเถืาอ,อันนี้เขาเอินมาซอยจุซอยจุเห็นอยู่อันเฟซอันยูทูบอยู่ยังบ่าวเท้าบัวไล่กินนี่คอยเห็นอยู่ แต่ว่าค่อยบ่เคยเห็นจักเถื่อบม่เ,เคยกินจักเถื่อเห็นแต่ยูเฟซมื้อนี้บ่าวพรวิไลาพาพี่น้องมาเบ่งมากินมักนำกันเด้อผู้ได้ยากนำบ่าวพรวิไลล้วมาเนี่คักๆพี่น้องเอ้ยความแซ่บพี่นาอู้อันนี้แม่นภาษาบ้านนอกค่อยนี่เขาเจ้าจเอินว่าสาัสา้นส0ิบลืบอ,อันนี้ของตงูตง้งัวตวายแต่ยูเวียงเขาเอินสร้างหุบ เอ้ยอุปกรณ์บมเมนธรรม,มดาเดี๋ยวนี้เราได้บาบอนวิไลอันนี้กาเกืลยอกีเมอมารเอิ่มยอกียอกีก็เมออ่าเมอตังนัวยอกีก็เมอบริกเจลยอกีก็เมอเมอไม่เขาเอินว่าเขาคั่วอู้มีลายรยังโด้ยความคักอันนี้โอ้จากมันยังฮูบูและน้ำเรื่องนี่ มาพี่น้องมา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 เฮ้ยได้ดิพาวพอนีลายเห็ดยังนล่โอ้ยเห็ดยังเห็ดยังโอ้ยกะนี่เด็กกะจิพากันกินขา้าวซุ้มเซธรรมชาติกันน,นี่นะมาแม่มาแม่ไม่ได้กินที่นะบ่าวพวิไลสบายดีสบายดีเด้อเอฟซี FC. อันสุฟังสบายดีเอฟซีบา่าวพวิไลเด้อมื้อนี้ สบายดีสบายดีมามากินข้าวนมาพรวิไลมัอนี้นะมาพรวิไลก่อนวันวันพักวันพรอนมันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็ทำยิ้วทับธรรมชาติแด่แล้วก็เบรรึ่งฟ้าเบื้องกระบุดนี่อากาศเย็นเย็นดีโอ้ต้นไม้โฮมนี่โอ้ความคักพี่น้องเอ้ยมามากินข้าวนมข้อยนี่นี่ก็คุณเอาหนามเพียมาเอ้าค้อยกระท่อเมียค้อยแล้ววะ โอ้โหเหล็กสาดนั้นโทรเมียค่อยมันเล่นมาส่งแล้วแจ้งมาส่งวะโอ้โหเจ้ากับเจ้าเป็นยังไงวะโบเบิบลโบส่เลยไรคอยคิดว่าเจ้าห่อใส่ถุงตัวนี้เหรอคอยก็ว่าอยู่ววะคอยก็ยังว่าเลยตอนจะออกมาจะเอาเลยว่าคลิปนี้เอา คอยกับวายุตอนจะออกมาเลยว,ว่าอ้าวเพียเนี่เอาไว้ดีๆแม่ไปสิออไอเราแบงเราเว้าเึงอกับลืมเจียวเพียไะลืมเพียโอ้พี่น้องเอ้ยว่าจะกินจุคักคักลืมเจียวเพียเจ็ดยังได้เอาเพียตัวเองจุเอาบอ่นี่ไปยุดก่อนเคยไปยุดก่อนไหม